สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ โอ้ยฟังเสียงเครื่องคันนี้ดิ โอ้กระบะคันนี้เพิ่งขึ้นครับ โอ้ยวันนี้วัยรุ่นท่อสั้นโคตรเยอะจริงๆ ท่อสั้นนี่เขาว่ารอบต้นมันจะมาดีนะครับ ได้ต้นได้ต้นท่อสั้นนะนะ ท่อยาวได้ปลายอารมณ์แบบเหมือน ท่อหน้าเพลากับท่อออกท้ายน่าจะประมาณนั้นนะครับนะ ฮิโนเมก้า นี่ ท่อ ออกไปทางลงเสียงมันเล้าดีนะเสียงมันแสบๆดี คือปกติการแข่งแดร็กนะครับมันต้องแรงตั้งแต่ออกตัวเลยนะ ออกตัวต้องดีครับ แต่ยังไงยังไงผมก็ชอบคันนี้จริงๆโอ้ดูฝาท้ายเขา บอธรรมดา โอ้ เสียงเครื่อง เสียงเครื่องลูกพี่เนี่ยโอ้โหแม่งคือแบบสุดจัดๆเลยนะ เอ๊ะมีโชคอะไรเนี่ยมีโชค มีอะไรบางอย่างเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพาดู ช่วงล่างแปดน็อตนะครับสำหรับคันนี้ เพิ่มถังลมมาหนึ่งใบ รามเทอร์โบเนี่ย น่าจะสำนักรามเทอร์โบนะครับป้ายสุพรรณบุรีนะ เสียงเนี่ยเราจะจัดเลย โอ้ย มีแต่แรงๆนะครับ แน่นอนจริง ท่อเขานี่ก็ไดสี่มานะครับนะเต็มๆเลย ดูสด เนี่ย เพลาหลังก็ แปดน็อตนะครับ แหนบสไลด์ มีโช้คเลยเนี่ย โช้คนี้น่าจะแบบว่าตอนออกตัวหรือเปล่าการล้อเต้นหรือเปล่า เป็นโช้คเอ่อมิยาโมโต้นะครับ กระบอกน้ำเงิน มีโช้คด้วยนะเห็นไหม เออ สงสัยออกตัวแล้วมั้งกันเต้น แม็กมิเนียมนะครับนะ ยางสองเจ็ดห้าเจ็ดสิบยี่สิบสองจุดห้า กระบะยาวประมาณน่าจะประมาณสี่เมตรได้อยู่คันนี้ โอ้ฝาท้ายนี่เป็นเลสติดเป็ด
น่าจะตีเฉย
อืมหุ้มไว้เฉยนะเลี่ยมเลี่ยมไว้เฉย เนี่ยวันทงวันทอง ทั้งแก๊งอะ
โอ้ มันก็พักมันก็พัก
ทั้งแก๊งเลยอันนี้ฟูโซ่
เฮ้ยแต่พี่ลองไปดูอ่ะมันจ้าหัวลากออกปักหัวหมดทุกคันเลย
หรอ
ทั้งมอนแล้วคันแดงตอนเจริญออกหลังหมดเลย
หรอ รอบแล้วช่างม่อนนี่คือเป็นท่อออกหลังเก๋งแบบท่อสูงเนาะ
ท่อท่อท่อตรงอ่ะที่ว่าขึ้นมาเป็นโดนัทอ่ะ
อ่า อ่า เฮ้ยเขายกเครื่องคันนี้เว้ย พี่ยกหัวคันนี้ ไอ้โหล เอลครับ ยูสุเอล โอ้คันนี้นี่มันเน้นทรงนะเน้นแรงครับ โอ้โห แน่นอนจริง โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย เครื่องอะไรเนี่ย โอ้ย เหี้ยเครื่อง อืม เหี้ยเครื่องอะไรเนี่ยเหรอ ตุ๊ดสด ปากแตกแล้วมั้งเหมือนเลย โอ้เวทเก็ตนี่คลายออกงี้เลย
ใช่
โอ้ยโอ้ยโครงซิ่ง โอ้ยอะไรวะเนี่ยหนึ่งสองสาม อืม คันนี้เครื่องอะไรพี่ คันนี้เครื่องอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ อ๋อ
แปลก
อะไรวะเนี่ย เครื่องอะไรวะเนี่ยหนึ่งสองสาม ห้าสูบเปล่าไม่มั่นใจ โอ้ยสุดจัดๆเลย เครื่องมันย่นไปแบบ
ใช่
อืมนี่เลย
ตีกระบะของพี่อะ
งานนี้นี่หลายคันนี่ทำมาแบบเต็มมากนะครับ ทำมาแบบเต็มจริงๆ แบบน้ำมันนี่ไล่มาเต็มเลยโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะ ทำแบบแข่งกันเลยอะ เออ
ไม่อยู่หน้า
หม้อน้ำอยู่ตรงพนัก
เนี่ย
เออ
คานตรงนี้คานหน้าอยู่
เฮียสุดจัดเลย มันต้องระเบิดกระบะเลย กระบะนี่เหมือนว่าเขาทำเหมือนว่าแบบ แค่ทำเป็นทรงเฉยทรงเฉยไม่ได้ใช้งานจริง แต่ยังไงก็ชอบคันนี้มากครับ เนี่ยคันคัน คันเนี้ย อู้โชคหน้านี่ น้ำมันนี่ก็ ไล่เต็มเลยนะ ระบบเขา น่าจะเป็น เจ โอ แปด อี นะครับอันนี้เครื่องคอมนะ เป็นเครื่องคอม โอ้ย โชคหน้ามิยาโมโต้ อันนี้จาก สำนักไหนครับ รามเทอร์โบพี่ ช่างรามนี่ ช่างรามเทอร์โบครับ อันนี้เหมือนว่ากำลังจูนกล่องกันอยู่มั้งเนี่ยเหมือนจะใช่ ชุดนี้นี่มีแต่แบบจัดๆนะครับ นี่ฟังเสียงเครื่องรอบลองฟังดูฟังดูเสียงมันเล้าจริงๆโคตรชอบ โอ้โห ไม่ธรรมดา คุณคุณคนนี้ช่างรามหรือเปล่า ไม่ได้เห็นรูปนานแล้ว เดี๋ยวมาดูคนนี้หน่อย อันนี้เหมือนว่าจะเป็น น่าจะเป็นช่างโย ใช่ไหม ช่างโยช่างโย อุ้ยล็อกกี้คันนี้สวยเว้ย ล็อกกี้หกล้อ โอ้ยสีนี้กระบะทรงนี้คือใช่จริงๆครับ โคตรคลาสสิก โอ้ย ลากลูกนะครับ ล็อกกี้ลากลูก โอ้ย ทรงกระบะอุ้ยเบรกแห้งแล้วเนี่ย โอ้ full air brake โอ้ยไฟฟ้าด้วย หก เอส เค โอ้ย ใช่ปะ โอ้ย ใช้ได้เว้ย เอาเรื่องเว้ยล็อกกี้เว้ย งานญี่ปุ่นสวยมาก โอ้ย อันนี้เบรกแห้งช่วงล่างนี่เบรกแห้งหมดเลย อันนี้เครื่องอะไรครับพี่ เอส เค อืม ยอด อันนี้นี่อู้คันนี้ก็สุดจัดเลยนะครับนะ สำนักอู่ช่างโยนะครับ อู่ช่างโยอู่ช่างโย โอ้โห กระบะลายไม้นะครับ ต้องบอกว่า สุดจัดเลยคันนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอชมกันคลิปถัดไป ในงานนี้ยังเยอะครับ